สำหรับช่วง Motor Drive ในสัปดาห์นี้เราจะพาคุณไปทดสอบสมรรถนะของรถ Sub Compact ที่กำลังเป็นที่กล่าวขวัญถึงจากค่าย Ford ซึ่งมีขุมพลังที่ดีที่สุดในโลกเป็นจุดขายกับ Ford Fiesta EcoBoost แบบเจาะลึกกันอีกครั้งในรุ่น สี่ ประตู หลังจากที่ได้ชมรีวิวในแบบ Group Test กันไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ Fiesta เริ่มต้นสร้างชื่อให้โลกรู้จักครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก กับรถไซส์เล็ก ทรงเหลี่ยม สาม ประตูรหัส เอ็ม เค วัน และเปลี่ยนสู่โมเดลที่ สอง รหัส เอ็ม เค ทู ในปี หนึ่งเก้าแปดสาม จากนั้นปี หนึ่งเก้าแปดเก้า Fiesta เริ่มออกแบบให้โค้งเว้ามากขึ้นในโมเดลที่ สาม รหัส เอ็ม เค ทรี ต่อเนื่องจนถึงรุ่น เอ็ม เค โฟร์ ซึ่งเปิดตัวปี หนึ่งเก้าเก้าหก ต่อด้วยโมเดลที่ ห้า ที่ดูลงตัวมากขึ้น รหัส เอ็ม เค ไฟว์ ปี สองพันสอง และทำตลาดมาจนถึงปี สองพันแปด จึงปลดระวาง ก่อนจะเปิดตัวในโมเดลที่ หก ซึ่งถือเป็นโมเดลที่แจ้งเกิดในบ้านเรา รหัส เอ็ม เค ซิกซ์ ซึ่งมีทั้งรุ่น สาม สี่ และ ห้า ประตู รวมถึงรุ่นแวนในตลาดโลก ส่วนที่เมืองไทยนั้นมีแค่ตัว สี่ ประตูกับ ห้า ประตู ที่เปิดตัวตามมาติดๆ ในรุ่น หนึ่งจุดสี่ และ หนึ่งจุดหก ลิตร ก่อนที่จะส่งตัว หนึ่งจุดห้า ลิตร มาเพื่อตอบรับแคมเปญคืนภาษีรถคันแรก พร้อมโกยยอดขายไปเป็นกอบเป็นกำค่ะ จากนั้นจึงเป็นคิวของ Fiesta EcoBoost ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง กับรูปลักษณ์ใหม่ที่มาพร้อมสุดยอดเทคโนโลยีแห่งขุมพลังที่ได้รับรางวัล Engine of the Year สอง ปีซ้อน ก่อนจะเปิดตัวในบ้านเราเมื่อช่วงต้นปี สองพันสิบสาม และพร้อมทำตลาดจริงปลายปีที่ผ่านมา โดยมีให้เลือกทั้งรุ่น สี่ และ ห้า ประตู ซึ่งเคาะราคาไว้เท่ากันที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Fiesta EcoBoost ใหม่ได้มีการปรับโฉมใหม่หมด ถอดแบบงานดีไซน์มาจากรุ่นใหญ่อย่าง Mondeo โดยเฉพาะตัว สี่ ประตูคันนี้ไม่ว่าจะเป็นกันชนด้านหน้า ที่เพิ่มความสปอร์ตด้วยช่องดักลมขนาดใหญ่แบบ สอง ชั้น ล้อมด้วยกรอบโครเมียม พร้อมช่องไฟตัดหมอกที่เรียวยาวรับกับไฟหน้าออโต้ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวและปราดเปรียวมากขึ้น ซึ่งเพิ่มระบบส่องนำทางตอนเลี้ยวมาให้ รวมถึงฝากระโปรงที่เพิ่มเส้นสายที่ชัดเจนดูแข็งแกร่งในสไตล์ Ford ที่ด้านข้างมีการเปลี่ยนล้ออลลอยลายใหม่ขนาด สิบหก นิ้ว รัดด้วยยาง Continental ไซส์ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบหก และกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวที่เพิ่มไฟส่องนำทางมาให้ รวมถึงสวิตช์เปิดประตูพร้อมกุญแจ Smart Key ที่ทำงานควบคู่กับปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ ก่อนจะจบที่บั้นท้ายที่เพรียวขึ้น ทั้งฝากระโปรงและสปอยเลอร์หลังแบบตูดเป็ด รับกับกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูบึกบึน และเพิ่มอารมณ์หรูด้วยแถบโครเมียมคาดกลาง เช่นเดียวกับไฟท้ายที่เรียวยาวกว่ารุ่นเดิม ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นถูกปรับเปลี่ยนให้ดูหรูหราและทันสมัยมากขึ้น บนดีไซน์เดิมจากรุ่นที่แล้วตั้งแต่โทนสีเบจสลับดำ เดินเส้นด้วยสีเงินเมทัลลิก โดยเฉพาะที่คอนโซลหน้าที่เปลี่ยนกรอบมาเป็นแบบ piano black เช่นเดียวกับมือจับประตูมาตรวัดและแสงสีจากสวิตช์ต่างๆ เปลี่ยนจากสีแดงมาเป็นฟ้า และเพิ่มมาตรวัดอัตราสิ้นเปลืองที่มี Eco Mode และที่สำคัญ รุ่นนี้เพิ่มไฟส่องสว่างห้องโดยสารมาให้เป็น สอง จุด รวมถึงออปชั่นต่างๆ เช่น จอแสดงผลข้อมูลขนาด สามจุดห้า นิ้ว พร้อมฟังก์ชันแสดงภาพกราฟิกจากเซ็นเซอร์ถอยหลัง ระบบสั่งการด้วยเสียง Sync เชื่อมต่อผ่านบลูทูธแบบเดียวกันกับในโฟกัส สำหรับขุมพลังเล็กพริกขี้หนูใต้ฝากระโปรงนั้น ถึงแม้จะเป็นแค่เครื่องเบนซิน สาม สูบบล็อกเล็ก ความจุแค่ หนึ่งจุดศูนย์ ลิตร แต่รับรองว่าพิษสงเหลือร้าย สมกับที่ได้รางวัลเครื่องยนต์ยอดเยี่ยมแห่งปีจริงๆ ซึ่งสาเหตุที่ทำให้มันคว้ารางวัลนี้มาได้แบบไม่ต้องยัดใต้โต๊ะ นั่นคือเทคโนโลยีต่างๆ อันทันสมัยที่ช่วยให้ Fiesta EcoBoost ตอบโจทย์ได้แบบครบเครื่อง ทั้งอัตราเร่งที่ขับสนุกและอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดได้อย่างไม่น่าเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นระบบฉีดจ่ายน้ำมันแบบฉีดตรง จี ที ดี ไอ และระบบวาล์วแปรผันทั้งฝั่ง ไอ ดี และ ไอ เสีย Twin วี ซี ที รวมถึงระบบอัดอากาศแบบ Turbocharge ที่ส่งผลให้มันมีพละกำลังเทียบเท่าเครื่องขนาด หนึ่งจุดหก ลิตร ด้วยแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าที่ หกพัน รอบต่อนาที พร้อมแรงบิดสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งมีให้ใช้งานในช่วงกว้าง ตั้งแต่รอบต่ำที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย รอบต่อนาที ที่ส่งถ่ายกำลังผ่านเกียร์คลัตช์คู่ Power Shift หก Speed ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็ว พร้อมสวิตช์เปลี่ยนเกียร์แบบธรรมดาที่หัวเกียร์ จากการที่ได้ขับทดสอบรู้สึกได้ทันทีถึงความแตกต่าง หลังกดคันเร่งเต็มแรง ซึ่งมีช่วงหน่วงเล็กน้อยก่อนจะพบกับแรงดึงจนหน้าหงาย ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย รอบ ให้จังหวะการตอบสนองที่ดีกว่าเครื่อง หนึ่งจุดหก ลิตร แบบ เอ็น เอ จากกำลังเสริมที่ได้จากเทอร์โบตัวจิ๋วที่ทำให้มันขับสนุกตั้งแต่ออกตัว โดยเฉพาะช่วงสปีดต้น ส่วนช่วงเร่งแซงก็หายห่วง แค่เติมคันเร่งมันก็พุ่งทะยานต่อเนื่อง เรียกว่าแรงแบบเนียนๆ หรือจะ shift เกียร์เองในโหมด S ที่หัวเกียร์ที่อาจไม่ถนัดมือนัก แล้วลากรอบให้สุดๆก็ยิ่งมัน เรียกว่าโชว์เก่าได้ เหนือรถเล็กรถใหญ่แบบไม่ต้องกลัวใคร ส่วนผลตัวเลขที่ได้จากการทดสอบนั้น Fiesta EcoBoost ในการขับแบบปกติรอบเครื่องยนต์ค่อนข้างต่ำ ที่ความเร็ว แปดสิบ รอบจะอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ก่อนจะขยับเป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รอบที่ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และ สองพันหกร้อยห้าสิบ รอบที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร และทำอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยได้ สิบเจ็ดจุดเจ็ดแปด กิโลเมตรต่อลิตร จากการขับใช้งานจริงในเมืองและนอกเมืองที่ความเร็วประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนระยะทางกว่า สองร้อย กิโลเมตรค่ะ สุดท้ายคือผลอัตราเร่งที่รับรองว่าถูกใจไวโจขาซิ่งแน่นอนค่ะ Fiesta EcoBoost ทำอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยเวลาเพียง สิบจุดแปด วินาที ก่อนจะทะยานต่อเนื่องไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้วยเวลา สี่สิบเก้าจุดสอง วินาที ก่อนจะไหลยาวถึง top speed ที่ทะลุระดับ สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้อย่างไม่น่าเชื่อว่าเครื่องแค่ หนึ่ง ลิตรจะแรงได้ขนาดนี้ ส่วนระบบการสะเทือนยังคงใช้พื้นฐานเดียวกับรุ่นเดิม คือด้านหน้าแบบ MacPherson Strut ที่มีการปรับจูนใหม่เพื่อรองรับกับน้ำหนักเครื่องยนต์ที่ลดลงกว่าเดิม ส่วนด้านหลังที่เป็นแบบกึ่งอิสระ Torsion Beam ก็มีการเพิ่ม bush สำหรับดูดซับแรงกระแทกเพิ่มเติม ซึ่งให้ความรู้สึกกระชับและ firm สไตล์รถซิ่งที่ไม่ถึงกับนิ่มนวลแต่ก็ไม่ได้กระด้างจนเกินรับได้ บวกกับ handling ที่ยอดเยี่ยมในสไตล์ Ford ด้วยพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอ เอส ซึ่งให้การตอบสนองแบบแน่นๆ และแม่นยำ รวมถึงการแปรผันน้ำหนักที่เหมาะสม ให้ความคล่องตัวที่ความเร็วต่ำ และที่ความเร็วสูงก็มีความหนืดและตึงมือกำลังดี ถึงแม้จะขับด้วยความเร็วกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พวงมาลัยก็ยังคงให้ความหนักแน่นมั่นคง ทำให้ขับมันได้อย่างมั่นใจ ทั้งทางตรงและทางโค้งที่เข้าได้แบบเนียนแบบไม่เสียอาการ จะมีก็แค่เสียงยางที่เบียดกับถนนให้พอได้ฟิล ก่อนจะปิดท้ายด้วยระบบเบรกที่ค่อนข้างขัดใจแบบหน้าดิสหลังดรัม ซึ่งให้การตอบสนองที่ค่อนข้างไว ไม่ต้องออกแรงมากก็พอเอาอยู่ แต่ถ้าให้ดีน่าจะจัดดิสสี่ล้อ รับรองหล่อขึ้นและหนึบขึ้นแน่นอน ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นนอกจาก เอ บี เอส อี บี ดี ที่ยกชุดมาจากรุ่นเดิมแล้ว คันนี้ยังเพิ่มระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี มาให้ขาซิ่งได้อุ่นใจ รวมถึงระบบช่วยออกตัวบนทางชัน เอช แอล เอ หรือ Hill Launch Assist สำหรับสาวๆมือใหม่ เอาไว้ตอนขึ้นห้าง จะได้ไม่ไหลไปเจิมคันหลังค่ะสรุปแล้ว Ford Fiesta EcoBoost ใหม่คันนี้ ดูดีไปแทบจะทุกจุด ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาที่หล่อเนียบมากยิ่งขึ้น อีกทั้งภายในห้องโดยสารยังดูดี และตอบสนองการใช้งานได้ค่อนข้างครบมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือขุมพลังที่เจ๋งเกินคาด สมแล้วที่มีรางวัลการันตีถึง สอง ปี ทั้งขับสนุกเกินตัวและไม่กินน้ำมันจนเกินไป นี้ยังไม่นับแฮนด์ลิงที่ขับได้เหนือชั้นกว่าคู่แข่งอย่างชัดเจน เพียงเท่านี้ถ้าใครยังคิดว่าค่าตัว เจ็ดแสน ปลายนั้นแพงไป เชื่อได้เลยว่าคุณยังไม่ได้ลองขับมัน เพราะถ้าลองขับมันแล้ว ถึงจะรู้ว่าคำตอบคืออะไร